มโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมนเวติฉายาวะอนุปายินี หลังจากที่อาตมาภาพได้เป็นอหปัจเจเวคขณะปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิพิจารณาอาหารปฏิบัติคืออาหารปิ่นโตในวันนี้ และกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว และก่อนจะ ไปล้างปิ่นโตเก็บให้เรียบร้อย ขอปรารภธรรมในช่วงหลังภัต เรียกว่าเป็นการแสดงธรรมหลังเสร็จภารกิจ ภัตตาหารเพลไปแล้ว ให้ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพถวายเพลในวันอังคารนี้ให้ได้สดับตรับฟังสักหน่อย เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลศรัทธาปสาทะกุศลฉันทะ ในการที่จะกระทำบำเพ็ญบุญกุศลต่อไป ลองเปลี่ยนสูตรมาแสดงธรรมหลังภัตตาหารเพลสักหน่อย ดูว่าจะเป็นอย่างไร เหตุผลคือว่าถ้าไปแสดงธรรมตอนที่ผู้ส่งเพลมาถวายนั้น ก็จะทำให้เขาเสียเวลาในการที่จะไปทำการงาน อย่างเช่นมาวิน หรือริน หรือโยมสานิตที่มาถวายเพลในวันก่อนๆนั้น เมื่อแสดงธรรมปรารภธรรมอยู่ประมาณสัก สิบห้า นาที หรือเลยไปถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ก็จะทำให้ คนที่มาส่งเพลนั้นเสียเวลาในการที่จะไปทำหน้าที่การงานของตนต่อไป และอีกมุมหนึ่งค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่เหมือนกัน คือภัตตาหารที่ส่งมาถวาย ในช่วงแรกที่ยังร้อนๆอยู่ แต่อาตมาก็ไปแสดงธรรมเสียก่อน และกว่าจะนำคลิปวิดีโอเข้าสู่คอมพิวเตอร์ นำออกมาสู่ iPad iPhone ทำการตัดต่อ ที่กระทำภารกิจฉันไปด้วยตัดต่อไปด้วยนั้น ก็ไปถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีหรือ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที เหลือเวลาในการกระทำภารกิจฉันเพลน้อยไปหน่อย บางครั้งก็กลายเป็นความรีบร้อนฉันอาหารโดยเร็ว การที่ฉันอาหารโดยเร็วไม่บดเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ย ก็ยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ทราบข่าวว่าแพทย์พยาบาลที่ทำงานผ่าตัดกันอยู่นั้น ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย เมื่อสับวาระการออกมารับประทานข้าวปลาอาหารกลายเป็นว่า พยาบาลบางคนก็ต้องกินอาหารให้เสร็จภายในห้านาที การกินอาหารรีบเคี้ยวกระลงไปให้เสร็จภายในห้านาทีนั้นถือว่าส่งผลอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้เสียสุขภาพได้ ทีนี้พออาหารมาในช่วง ที่ยังร้อนๆอยู่ เปิดออกแล้วก็พิจารณาปฏิสังขายโยและฉันทันที ก็ทำให้ฉันได้มาก ดังที่ถ่ายภาพให้ดูแล้วว่า ฉันได้เกือบหมดเลย ปกติก็มักจะฉันให้ได้มากพอสมควรอย่างนี้แหละ เพราะถ้าหากว่าเหลือจากอาตมาแล้วก็ไม่มีคนมารับช่วงต่อไม่มีใครมาช่วยล้างปิ่นโตให้ ถ้ามีคนมาช่วยล้างปิ่นโตให้ก็พอที่จะเหลือให้แก่คนล้างปิ่นโตนั้น ได้รับประทานอาหารต่อนะ แต่เมื่อไม่มีคนมารับช่วงต่อแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องพยายามฉันให้หมด เพราะรู้สึกเสียดายข้าวปลาอาหารแต่ละเม็ดแต่ละอย่างนั้นน่ะถือว่ามีคุณค่านะเพราะกว่าที่ จะได้ข้าวสารมาสักเม็ดหนึ่งข้าวหุงมาสักเม็ดหนึ่ง หรือได้ปลามาสักตัวได้ผักได้ อะไรก็ตามมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลายาวนานมากเลย กว่าที่จะเพาะปลูกกว่าที่จะเก็บเกี่ยวกว่าที่จะนำมาสู่กระบวนการการทำอาหารเนี่ย สิ้นเปลืองเวลาไปมากเลย และที่สำคัญคือยังเกี่ยวกับการสิ้นเปลืองทรัพย์ก็หมายถึงว่า ถ้าไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบเอามาทำอาหาร ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในการทำอาหาร ในแต่ละอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเราเห็นคุณค่าของอาหารอนาปานะข้าวน้ำของญาติโยมที่ถวายมาด้วยศรัทธาอย่างนี้แล้ว ถ้าฉันให้ได้หมดก็ควรที่จะใช้ให้ได้หมดนะ เสียดายฉันให้หมดให้ได้เกลี้ยงไปเลยน่าจะดีกว่า แต่ก็ยังอยู่ในประมาณที่พอเหมาะพอดีของอาตมาอยู่ เพราะว่าที่ฉันได้มากจากนี้ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากการที่ได้ ใช้พลังงานในการทรมานกายโรคทรมานกายในช่วงภาคเช้าประมาณ สี่สิบห้า นาที จนกระทั่งได้เหงื่อไหลชุ่มโชก เม็ดเหงื่อเนี่ยผุดขึ้น ทั่วร่างกาย เมื่อใช้พลังงานไปมากแล้วร่างกายมันก็เรียกร้องในการที่จะให้เติมอาหารเข้าไปค่อนข้างที่จะมากนะ เพื่อไปทดแทนอาหารที่ถูกบดย่อย ลงสู่กระเพาะแล้วก็ หายไปแล้วนั้น ในเบื้องต้นนี้ขอปรารภ ถึงสถานการณ์ที่กำลังเป็นไปในยุคปัจจุบันนี้ที่เรียกว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนัก ในประเทศไทยและในต่างประเทศประเทศอื่นๆด้วย อาตมาอยากจะให้ข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าอาตมาบอกว่า โคโรนาไวรัสหรือโรคโควิด สิบเก้า โรคแพร่ระบาดประจำปี สองพันสิบเก้า เนี้ย เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ไหม เป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ ที่จะมาจองร่างจองผลาญ มนุษย์ในเวลานี้ น่าจะให้คำตอบว่าโคโรนาไวรัส เป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ได้แต่มีคำถามว่าเบื้องหลังของโคโรนาไวรัสโรคโควิด สิบเก้า นี้ คืออะไร คำตอบ น่าจะคือกรรม กรรมของมนุษย์ที่ได้กระทำมาในกาลก่อนที่เรียกว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำให้สัตว์มีชีวิตสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นล้มตายไปเป็นจำนวนมากถ้านับเอากระดูกหรือก้างปลาเนี่ยก็คงจะเป็นภูเขาเหล่ากา ของสัตว์ที่มนุษย์ได้ฆ่าให้ล้มหายตายจากไปแล้วนั้น ทีนี้เมื่อ กรรมอยู่เบื้องหลังของโคโรนาไวรัส กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ที่จะมาฉุดคล้าร้างผลาญ เบียดเบียนมนุษย์ ในช่วงปีนี้ และปีต่อไปคิดว่าน่าจะสงบระงับลงไปไม่ได้ง่ายๆนะ น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าปีนะ ที่จะมาพูดไว้ตั้งแต่ต้นว่ากว่าจะได้ไปอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะล่วงไปอีกประมาณสักห้าปีนะเพราะตอนนั้นไปอินเดียใน ในต้นต้นปีระหว่างเดือนมีนากับเดือนเมษาเนี่ย อาตมาก็พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นว่า กลับมาจากอินเดียแล้วจะไปอินเดียอีกเมื่อไหร่นั้น น่าจะ ล่วงเวลาไปประมาณห้าปีนะ สอเข้าว่าจะเป็นความจริงได้นะไม่สงบระงับลงง่ายๆมันไม่ได้กลายเป็นเพียงไข้หวัดใหญ่ธรรมดาไปแล้วนะ ยังเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปได้อีกแม้มีวัคซีนเข้ามาทำการฉีดต้านหรือว่าป้องกันเอาไว้แล้วก็ตาม เมื่อโคโรนาไวรัสโรคโควิด สิบเก้า มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ ที่จะจองร่างจองผลาญเบียดเบียนมนุษย์ให้ถึงแก่ชีวิตล้มตายในเวลานี้นะ เราสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งไม่ว่า โคโรนาไวรัสโรคโควิด สิบเก้า ฉลาดไหม อยู่เบื้องหลังของมันคือกรรมใช่ไหมที่กลายมาเป็นเจ้ากรรมนายเวร กรรมหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่ฉลาดไหม เราได้ยินคำหนึ่งว่ากรรมบันดาลใช่ไหม กรรมบันดาลก็คือถึงคราวที่กรรมจะให้ผลแก่ใครคนใดคนหนึ่งที่กระทำกรรมชั่วมานะ ก็จะบันดาลให้เป็นไปประสบกับเคราะห์กรรมนั้นได้อย่างไม่น่าเชื่อนะ เรียกว่าเป็นกรรมบันดาล กรรมบันดาลในความหมายก็คือกรรมมันฉลาดนั่นเองในการที่จะให้ผลแก่มนุษย์ แก่คนที่กระทำกรรมชั่วนั้นมา เราเห็นประจักษ์แล้วใช่ไหมว่าโคโรนาไวรัสเบื้องหลังของมันคือกรรมซึ่งมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ในเวลานี้นั้นมีความฉลาดมากนะ ฉลาดในการที่จะแพร่เชื้อไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ที่คนจะออกนอกพื้นที่ไปเที่ยวในที่โน้นที่นี่เนี่ย แต่ก่อนนั้นก็คือก่อนจะสงกรานต์โคโรนาไวรัสมันก็มาเป็นรอบที่สองนะ แล้วพอมันแพร่ระบาดไปได้แล้วเลยกลายเป็นว่าก็กลายมาเป็นระลอกที่สามนะ ก่อนหน้านั้นอีก ก็มาในช่วงที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนกำลังจะไปเที่ยว ต่างจังหวัดกัน มันก็เริ่มแพร่ระบาดในตอนนั้นทีนี้คนเราในช่วงเวลานั้นก็ไม่สามารถที่จะระงับการอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเอาไว้ได้เพราะว่าได้ลาการลางานไว้แล้ว อยากจะไปเที่ยวในต่างจังหวัดก็เลยต้องไปเที่ยวในต่างจังหวัด จึงเป็นการนำเชื้อโคโรนาไวรัสไปแพร่ในต่างจังหวัด ให้ลุกลามออกไปได้มากๆ แต่ความฉลาดของโคโรนาไวรัสที่เบื้องหลังของมันคือกรรมกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์นี้อาตมามองว่า มันฉลาดในการที่จะวางแผน วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วางแผนอย่างไร ระลอกแรกที่แพร่ระบาดมาเมืองไทยของเราก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เป็นอย่างดีจนกระทั่ง ถึงจุดเสียมีค่าเป็นศูนย์ แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบ New Normal อยู่ ประชาชนคนไทยก็ยังสวมหน้ากากอนามัยสวมแมส ป้องกันตัวเองเอาไว้อยู่ และทั่วโลกในขณะนั้นก็ยังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนักคนทั่วโลกในตอนหลังก็หันกลับมา สวมแมสสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์ ฉีด ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ มีข้อที่น่าพิจารณาว่าการที่มนุษย์เราเนี่ย สวมแมสเข้าไปนานๆหลายวันหลายเดือนและจะเป็นปีเลยเนี่ย จะส่งผลดีต่อสุขภาพไหม สุขภาพร่างกายของเราโดยเฉพาะอวัยวะหนึ่งที่เรียกว่าปอดเนี่ย ปอดต้องการเป็นอย่างมากคือออกซิเจนใช่ไหม ทีนี้เมื่อคนไปสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้นานๆอยู่อย่างนั้นกระทั่งเป็นแรมเดือนแรมปีเนี่ย ออกซิเจนก็เข้าไปสู่ร่างกายเข้าไปสู่ปอด ทำให้ปอดนั้นกระจายออกซิเจนเข้าไปสู่เส้นเลือดในร่างกายได้ไม่ดีเนี่ย และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราหายใจเข้านำออกซิเจนเข้าไปไม่เพียงพอ หายใจออกสิคราวนี้หายใจออกกลายเป็นว่าเอาคาร์บอนไดออกไซด์ อากาศที่เสีย ออกมาทางจมูกทางปาก มีแมสมีหน้ากากอนามัยปิดเป็นชั้นเอาไว้อยู่ข้างหน้าที่ปากที่จมูกของตน ก็ทำให้ เราต้องสูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ในปอดในร่างกายอีก กลายเป็นว่าออกซิเจนเข้ามาน้อยไม่พอ คาร์บอนไดออกไซด์อากาศที่เสีย ก็ยังเข้าไปในร่างกายของเราได้อีก เมื่อเป็นอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ทำให้สุขภาพร่างกายของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไร ก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีใช่ไหม ภูมิคุ้มกันที่มีอยู่แต่ก่อนยังไม่ได้สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยก็น่าจะมีมากอยู่ แต่พอสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยเข้าไปเป็นเวลานานแรมเดือนแรมปีแล้วเนี่ย ก็ส่งผลทำให้ภูมิคุ้มกันอยู่ภายในร่างกายของมนุษย์นั้น ลดน้อยถอยลงไป เรียกว่า กลายเป็นความอ่อนแรงไปแล้ว ภูมิคุ้มกันนั้นอ่อนแรงลงไปมากแล้ว ทีนี้เมื่อภูมิคุ้มกันของมนุษย์อ่อนแรงลงไปมากแล้ว การแพร่เชื้อโคโรนาไวรัสในตอนหลังแม้ว่าจะเป็นเดลต้า แม้จะแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วก็ตาม มันก็ลุกลามไปได้ง่ายแพร่เชื้อไปได้ง่ายเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์นั้น ตกต่ำลงมาแล้ว เห็นไหมนี่คือการวางแผนของ โคโรนาไวรัสโรคโควิด สิบเก้า ที่มีกรรมอยู่เบื้องหลังคอยผลักดันมัน ให้เกิดความฉลาดในการที่จะทำให้มนุษย์นั้นน่ะ ติดกับดัก คือไปสวมแมสไปสวมหน้ากากเอาไว้เป็นเวลายาวนาน เป็นแรมเดือนเป็นแรมปีเลยเนี่ย สุดท้ายก็ส่งผลทำให้มนุษย์เรานั้นมีร่างกายที่อ่อนแอลงภูมิคุ้มกันก็ ลดกำลังลง ภูมิคุ้มกันก็เกิดขึ้นมาได้ไม่เต็มที่และเมื่อภูมิคุ้มกันลดต่ำลงไปแล้ว ก็ตกเป็นเหยื่อของโคโรนาไวรัสที่จะแพร่เชื้อเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์ได้โดยง่าย เมื่อเราเข้าใจว่าโคโรนาไวรัสนั้น กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร มาจองร้างจองผลาญมนุษย์ในช่วงเวลานี้เราจะทำอย่างไร ถ้าในธรรมเนียมปฏิบัติของทางศาสนาแล้วก็จะพบว่า เรามักจะทำบุญทำทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรใช่หรือไม่ หรือไม่ก็ไปทำสามีจิกรรมขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวรนะ ที่เคยทำอะไรกันมาก่อนหน้านั้นก็ขอให้ยกโทษให้อภัยกันจะได้จองร้างจองผลาญเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเนี่ย ก็มีวิธีทำในทางพระศาสนานี้ อยู่สองประการนั่นก็คือหนึ่งทำบุญทำทานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งก็คือโคโรนาไวรัสนั่นเอง และสองคือ ทำสามีจิกรรมขอขมาลาโทษเสีย และถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นนะ นี่ก็เป็นวิธีของพุทธศาสนาอยู่แล้ว คือการแผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาดีแผ่บุญแผ่กุศล ไปให้แก่โคโรนาไวรัส มองเขา ให้เป็นประหนึ่งว่ามิตรของตนนะ ด้วยไมตรีจิต อย่ามองว่าเป็นศัตรูร้ายหรือเป็นวายร้าย แล้วก็เกิดโทสะ ถึงขนาดที่จะไปสบถสาปแช่งโคโรนาไวรัสนั้น ยิ่งไป เกิดโทสะสาปแช่งโคโรนาไวรัส เขาก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้น การที่จะเอาชนะโคโรนาไวรัสนั้นได้ ไม่ใช่ชนะด้วยโทสะไม่ได้ชนะด้วยการสบถสาปแช่ง หากแต่ชนะได้ด้วยเมตตา เราจะต้องมีเมตตาจิตต่อโคโรนาไวรัสนั้นให้มากนะ นี่ก็เป็นแนวทางสำคัญในทางพุทธศาสนาที่เราจะเอาชนะโคโรนาไวรัสนั้นได้ ด้วยการแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลแผ่ความปรารถนาดีมีไมตรีจิตไปให้แก่เขา อาตมาจึงให้มาวินเนี่ยทำการตรวจน้ำแผ่บุญแผ่กุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก็คือโคโรนาไวรัสนั้นด้วยนะ และตอนที่อาตมาสวดพระปริตเสร็จแล้ว ทำการแผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาดีไปให้ ก็แผ่ไปถึงโคโรนาไวรัสนี้ด้วยนะ เราต้องประพฤติต่อเขาด้วยความปรารถนาดี ด้วยความประนีประนอม ด้วยความทนุถนอมนะ คือ อย่าประพฤติด้วยความ รู้สึกว่าเกิดโทสะ ที่จะเครียดแค้นแล้วก็อยากจะไปทำลายเขานะ อาตมาก็สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่เราผลิตวัคซีนขึ้นมาทางด้านซิโนแวคและซิโนฟาร์ม โดยการทำเชื้อโคโรนาไวรัสที่อยู่ในอู่ฮั่นตอนนั้นนะ กำลังแพร่ระบาดในอู่ฮั่นสมัยแรกๆนั้นน่ะ ให้ตายก่อน พอมันตายแล้ว ก็ให้เหลือหนามของมันเอาไว้ แล้วก็ทำให้มันบริสุทธิ์ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนของการ ทำวัคซีนต่อๆไปนะ จุดเริ่มต้นของการทำวัคซีนของซิโนแวคซิโนฟาร์ม กลายเป็นว่า เริ่มต้นด้วยการตายนะ เริ่มต้นด้วยการฆ่า ทำปาณาติบาตก่อนนะ ในทางพุทธศาสนาเราก็บอกว่าการเริ่มต้นอย่างนี้แล้วเป็นการฆ่านั้นก็มาจากวัฏกะจิตคือจิตที่ประกอบด้วยเจตนาที่จะฆ่า วัฏกะเจตนานั้นก็ไม่สามารถปราศจากโทสะได้เลยนะ จะต้องประกอบไปด้วยโทสะ ประกอบไปด้วยโทสะแล้วจึงจะทำให้เกิดวัฏกะเจตนา คือจิตคิดจะฆ่านะ หรือแม้แต่ไฟเซอร์โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ตาม ที่ผลิตวัคซีนตามกระบวนการของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่เพิ่งจะคิดค้นกันได้ในไม่กี่ปีมานี้นะ ก็ทำให้เชื้อโคโรนาไวรัสนั้นอ่อนแรงลงไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้ แล้วก็ไปตัดต่อพันธุกรรม เอาไปเพาะเชื้อกันกับลิงชีแปนซี แล้วก็ทำเป็นวัคซีนให้สำเร็จออกมาได้เนี่ย ตรงนั้นก็เป็นการไปเบียดเบียนทำให้โคโรนาไวรัสมันอ่อนแรงลงมาไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อเข้าไปสู่ร่างกายของมนุษย์ได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ คือเรา ทำในจุดเริ่มต้นที่ ไปทำลายเบียดเบียนหรือไปฆ่ากันเลยนะ ทีนี้ถ้าจุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้แล้วอันนั้นมันจะส่งผลเป็นอย่างไรนะ อาตมาบอกไว้ว่ายิ่งต้านก็ยิ่งสู้นั่นแหละ โคโรนาไวรัส มันก็กลายพันธุ์เพื่อที่จะสู้กับวัคซีนนะ ถ้าสมมติว่าเราปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็พยายามที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นภายในตัวของเราเอง ให้ได้ดีมากกว่าเนี่ย นั่นไม่แน่ว่าโคโรนาไวรัสอาจจะไม่กลายพันธุ์นะอาจจะคงอยู่อย่างเดิมแพร่เชื้อไปตามที่ต้องการแล้ว ถึงที่สุดแห่งการตั้งอยู่แล้วก็จะค่อยๆคลายหายตัวไปดับไปได้นะ นี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่อาตมาคุ้นคิดมาอยู่ว่าเพราะว่าเราไปผลิตวัคซีนขึ้นมา ยี่ห้อต่างๆนี่แหละจึงทำให้โคโรนาไวรัสมันพัฒนาตัวขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กันกับวัคซีน กลายพันธุ์ไปแล้วก็เพิ่มความแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ยังไม่หยุดหย่อน อีกแนวทางหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเช่นเดียวกัน นั่นก็คือตาม พุทธคาถาบาลีที่อาตมายกขึ้นไว้เป็นนิเคบทในเบื้องต้นนั่นเองว่า มโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยามนัสสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวาตาโตนางสุขมนเวติ ฉายาวะอนุปายินี ซึ่งแปลความว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจถึงก่อนมีใจประเสริฐสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อใจเบิกบานผ่องใสดีแล้ว ใจเลื่อมใสใจผ่องใสดีแล้วเนี่ย คนคนนั้นจะพูดจะทำก็ตามต่อจากนั้นความสุขก็จะติดตามเขาไปประหนึ่งเงาตามตัวฉะนั้น ในทางร้อยทางหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องขยันทำให้จิตของเรานั้นมีความผ่องใสเบิกบาน อยู่เสมอนะ พูดง่ายๆคืออย่าเครียดนะ ทำให้มีความรู้สึกว่าร่าเริงเบิกบานสุขสบายใจไม่วิตกกังวลอะไรเลยเอาไว้ให้อยู่เสมอนี่แหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นของวัคซีนเลยทีเดียวที่จะป้องกันได้นะ เมื่อเรามีสุขภาพจิตที่ดีใช่ไหมสุขนัสเบิกบานใจผ่องใส ร่าเริงยินดีอย่างนี้เนี่ย ไม่เครียดเวลาลงไปสู่การพักผ่อนนอนหลับก็จะพักผ่อนนอนหลับได้อย่างสนิทหลับได้ลึกดีมากนะ เมื่อหลับได้ลึกมากทางการแพทย์ก็บอกว่าในช่วงเวลานั้นแหละที่ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา และไปซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอนั้นให้กลับดีขึ้นมาได้นะ นั่นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาภายในร่างกายของเรานั่นเอง และตรงนี้เองเป็นส่วนสำคัญที่อาตมาเคยพูดว่าถ้าโคโรนาไวรัสเราถือว่ามันเป็นภูตะ being สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ชนิดหนึ่ง being ภูตะเนี่ย ถ้าในความหมายหนึ่งก็หมายถึงว่าเป็นภูตผีปีศาจเลยทีเดียว ก็หมายถึงว่ามันเป็น ผีร้ายนะ แล้วถามว่าผีร้ายหรือปีศาจเนี่ย มันกลัวอะไร กลัวความบริสุทธิ์นะ ถ้าคนใดมีความบริสุทธิ์ตั้งอยู่ในสุจริตธรรม จะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรก็เป็นไปโดยสุจริตชอบธรรมเนี่ยอย่างบริสุทธิ์ใจนี่นะ โคโรนาไวรัสมันจะกลัวนะ ผีร้ายตัวนี้ ปีศาจนี้มันก็จะกลัวคนที่มีความบริสุทธิ์อยู่ ยิ่งเป็นคนที่บริสุทธิ์ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยบุญกุศลคุณงามความดีเนี่ย โคโรนาไวรัสมันยิ่งกลัวเลยไม่กล้าเข้ามาใกล้นะ แต่ดูตัวอย่างก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูปเสด็จไปที่ เมืองไผ่สาลีที่โรคระบาด เกิดขึ้นในขณะเวลานั้นนะ ที่คนล้มตายเป็นเบือเรียกว่าหิวาตกโรค โรคเหมือนดังลมพิษเลยนะโรคหาลงที่ เมืองไผ่สาลีนั้นนะคนก็ล้มตายไปจำนวนมาก จนกระทั่งส่งกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วเมืองไผ่สาลีเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงเมืองไผ่สาลีนั้นแล้วก็ทรง แสดงธรรมด้วยรัตนสูตรร่วมสู่รัตนสูตรกันกับพระภิกษุสงฆ์อยู่ห้าร้อยรูปนั้นถึงตลอดเจ็ดวันนะ ปรากฏว่าไม่มีพระภิกษุรูปใดเลยที่อยู่ในสมาคมตรงนั้นติด เชื้อเป็นโรคหาเป็นโรคระบาดอหิวาตโรค เลย ถามว่าทำไมพระภิกษุแม้เพียงรูปเดียวก็ไม่ติดเชื้อเป็นโรค หาอหิวาตกโรค เข้ามาสู่ร่างกายของตนเองได้เลย ก็เพราะว่าพระภิกษุนั้น เป็นอริยสงฆ์เป็นอริยบุคคลโดยส่วนมากเลย โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าก็เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้ตื่นเบิกบานโดยธรรมมาอย่างเสมอนะ ก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ในสมัยนั้นทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์อย่างถึงที่สุด ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์กุศลคุณงามความดีที่บริสุทธิ์อย่างเยี่ยมยอดนะ และถ้าคนเรียกว่าเป็นคนดีจริงๆเป็นคนดีสมบูรณ์แบบเป็นคนบริสุทธิ์ อย่างถึงที่สุด บริสุทธิ์ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกุศลทุกอย่างอย่างนี้ โคโรนาไวรัสหรือว่าไอวาตโรคในสมัยนั้นมันไม่กล้าเข้ามาใกล้หรอก แล้วก็เป็นความจริงว่าผีหาซาตานที่เรียกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ก็หนีออกไปจากพระนครไผ่สาลีจนหมดเลยนะ นี่คือความสำคัญว่าเราจะต้องรู้จักทำใจของเราเนี่ยให้สมนัตเบิกบาน ร่าเริงผ่องใส ไม่ให้เกิดความเครียดไม่ให้เกิดความทุรทมเข้ามาครอบงำการจะทำให้เกิดสมนัตเบิกบานใจอย่างไรนั้น ก็คงจะต้องขอไปพูดในข้อวิปัสสนาที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่อาตมาจะไปสอนกรรมฐานอยู่ที่ ยุพุทธศูนย์สอนปทุมธานีโดยมาตรการที่เข้มงวดมากนะจะเป็นการสอนกรรมฐานแรกด้วยระบบโปรแกรมของ Zoom คือนั่งอยู่ในหอธรรมนั้นแสดงธรรมอยู่เพียงรูปเดียวแล้วก็ มีโปรแกรม Zoom นี้กระจายแพร่ภาพออกไปให้แก่คนที่จะได้รับชมรับฟัง และระดามกันมาอยู่ถึงร้อยคนนะ ตามที่ได้ปรารภธรรมหลัง ภัตตาหารเพลเรียกว่าปัจฉาภัตนะ หลังภัตตาหารหลังจากที่กระทำภารกิจ ฉันอาหารปิ่นโตฉลองศรัทธาให้แก่ แม่โยมแจ้เจนดาปนการจนวงศ์เรียบร้อยแล้ว ก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมจิตลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเลือกเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และกุศลทานที่โยมแจ้ชนิดาปนการจนวงศ์พร้อมครอบครัวพนักงาน ที่อยู่ในร้านอาหารยินดีนุดเดิ้ล ได้ให้มาวินส่งเป็นโตถวายแก่อาตมาในวันนี้และ กุศลคุณงามความดีที่อาตมากระทำบำเพ็ญมา จงมารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งเสริมให้ โยมแจ้ชนิดาปนการจนวงศ์พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารยินดีนุดเดิ้ล ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นในร่มเงาของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น และขอให้โยมแจ้ชนิดาปนการจนวงศ์ พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารยินดีนั้น จงเป็นผู้ที่มีบุญรักษาธรรมรักษาให้บุญธรรมรักษา อยู่รอดปลอดภัยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปอย่างหนักนี้ อย่ามีอันเป็นไปติดเชื้ออะไรเลย และขอให้พิพัฒน์สวัสดีรอดปลอดภัยตลอดกาลนานด้วยเทอญ ขอเจริญพร